สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วนในไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ครับผมก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผมราคา250 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ400 บาทเหมือนเดิมครับผมลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับผม มาเริ่มเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินเลยนะครับนี่รายการที่1ครับผมนี่พร้อมตลับแบบว่าเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ย ตลับเก่าๆเดิมๆมาแบบนี้เลยนะถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับนี่ จะเป็นหมายเลข1นะครับผมองค์นี้ นะครับผมเดี๋ยวดูกล้องนี้กันไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะพี่นานี่ นะครับ หมายเลข1ครับผม250 บาทครับผมนี่ดูกรอบเนี่ยนะกรอบแบบคลาสสิกเก่าๆเลยนะพี่นะกรอบแบบสไตล์แบบนี้ครับผมนี่ หมายเลข1ครับผมต่อไปเป็นหมายเลข2นี่ แต่นี่ก็จะสภาพใช้แล้วพี่เนาะเนี่ยดูกรอบเขาหลุดเขาอะไรเลย ผมได้มาไงผมก็ให้ไปอย่างนั้นเลยนะพี่นะไม่ได้เอามาแต่งไม่ได้เอามาเพิ่มเลยนะครับผมนี่ ได้มายังไงให้ไปอย่างนั้นเลยนะครับ นี่จะเป็นหมายเลข2นะพี่นะอันนี้ก็ได้เป็นชุดรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะมา1ชุดแล้วก็เป็นชุด กุวัดกลางของข่อยครับผมนี่ วันนี้ สำหรับพี่ๆที่ถามหานะพี่นะวันนี้ได้ไปหามาให้แล้วนะครับผมนี่หมายเลข2ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหมายเลข3ครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข3ครับผมองค์นี้ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะครับผมนี่ ถูกใจแล้วก็โทรมาปิดกันได้เลยครับผมนี่2องค์400 บาทเท่านั้นครับผมสำหรับ ช่วงเย็นวันอังคารนะพี่นะวันนี้วันอังคารครับผมนี่ มีมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยครับผมนี่ จะเป็นหมายเลข3ครับผมนี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม250 บาทครับผมเอาไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข4นี่ครับผม หมายเลข4ครับผมองค์นี้ นี่ครับ ครับหมายเลข4ครับผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข5ครับผม นะครับ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข5ครับผมองค์นี้ นะครับหมายเลข5ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข6อันนี้เป็นเหรียญนะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับผมนี่พร้อมห่วงเดิมๆนะพี่นะนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับผม ครับหมายเลข6ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายหมายเลข7ครับผม นี่เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายหมายเลข7ครับผมองค์นี้ ครับหมายเลข7ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข8อันนี้เป็นเนื้อโลหะครับผมชุบสีทองครับผมนี่เป็นเนื้อโลหะชุบสีทองนะพี่นะเป็นหมายเลข8ครับผมรายการนี้ นี่ครับ ครับหมายเลข8ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข9เป็น25ศตวรรษครับผมนี่ได้มา2องค์นะพี่นะ EP นี้ได้มาอีก2องค์ครับผม จะเป็นหมายเลข9ครับผมองค์นี้ นะครับหมายเลข9ผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข10ครับผมนี่25ศตวรรษหมายเลข10ครับผม นะครับ ครับหมายเลข10ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข11ครับผม ลงรักปิดทองเก่าครับผมนี่ เป็นหมายเลข11ครับผมองค์นี้ ครับหมายเลข11ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จปกโพหมายเลข12ครับผม สมเด็จปกโพหมายเลข12ครับผมองค์นี้ ครับหมายเลข12ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข13ครับผมองค์นี้ นะครับ จะเป็นหมายเลข13นะครับ ครับหมายเลข13ผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข14ครับผม จะเป็นหมายเลข14ครับผม ครับหมายเลข14ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข15ครับผม นี่ครับ นี่ครับหมายเลข15ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข16ครับผม นี่ครับหมายเลข16ครับผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข17ครับผม ครับหมายเลข17ครับผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จกูดการของคอยหมายเลข18ครับผม เป็นหมายเลข18นะครับผมอันนี้ ครับหมายเลข18ครับผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลข19ครับ นี่ครับหมายเลข19ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่20ครับผม ครับหมายเลขที่20ครับผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขที่21ครับผม ครับหมายเลขที่21ครับผมราคา250บาทครับต่อไปเป็นหมายเลขที่22ครับผม ครับหมายเลขที่22ครับผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขที่23ครับผม ครับหมายเลขที่23ผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขที่24ครับผม ครับหมายเลขที่24ครับผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่25ครับผมนี่ ครับหมายเลขที่25ผมราคา250บาทครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ